ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศี ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งในการทำคลิปหลังจากนี้นะคะ เราจะมีการปรับรูปแบบของการพยากรณ์ โดยที่เราจะเจาะลึกลงไปนะคะ ตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบ วันนะ ที่จะมีการโคจรย้ายของดาว ซึ่งจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นด้านที่เราจะได้รับผลดี หรือมีเหตุอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบความเป็นลัคนาเกิดนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ ชาวราศีพฤษภนี้นะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี ซึ่งดาวศุกร์เองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็เดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของเจ้าชะตาเองก็มีการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่ด้วยอิทธิพลของตัวพระราหูที่โคจรเข้ามาทับลัคนาหรือมาอยู่ในเรือนชะตาของท่าน ซึ่งตัวพระราหูเองเนี่ยนะคะ ก็โคจรมาจากในภพของตัวกัมมะ แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย อิทธิพลของตัวพระราหูในมุมของตัวการงานก็จะมีอิทธิพลกับเจ้าชะตาแต่ด้วยองค์ประกอบอื่นๆ หรือตำแหน่งของดาวดวงอื่นๆ ก็ยังเข้ามาทั้ง เขาเรียกว่าให้ผลในด้านดี แล้วก็ให้ผลในจุดที่เราจะต้องระมัดระวัง แต่ก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเองนะคะ ในทิศทางหลังจากนี้เนี่ยดวงชะตาก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่ได้เสียหายมาก ชีวิตก็จะมีสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาค่ะ ซึ่งในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะจะมีการโคจรของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุล ใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีตุลถึงในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพิจิก ถึงในวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ดาวศุกร์นะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุล ได้ตำแหน่งเกษตร ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนู ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก นี่คือการโคจรของดาวนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งเรามาเริ่มต้นในการพยากรณ์กันเลยนะคะ ในช่วงของวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม พฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาราศีพฤษภ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง การเข้าสังคม การพบปะสังสรรค์กับคนหมู่มากเนี่ยนะคะจะนำพาโชคแล้วก็โอกาสมาให้กับตัวท่าน หรืออย่างน้อยที่สุดในช่วง สองสาม วันนี้เรียกว่าดวงของความมีโชคลาภลาภปากก็จะมีเกิดขึ้นค่ะ อาจจะมีเจ้ามือนะคะ หรือมีเพื่อนหรือคนสนิทคนรู้จักอาจจะพาไปเลี้ยงนะคะ หรือได้ของขวัญของกำนันก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ ในวันที่สี่ วันที่ห้า พฤศจิกายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านเองอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ มีโอกาสที่เรียกว่ามิตรสหายคนสนิทคนใกล้ชิด อาจจะมารบกวนในเรื่องของตัวการเงิน อาจจะมาหยิบยืม หรืออาจจะมาให้ท่านเนี่ยนะคะ ค้ำประกัน หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งเรื่องของการเงินและในเรื่องของเอกสารแต่แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าผลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน แต่ผลเสียเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายปลายเดือนพฤศจิกา เราอาจจะต้องแบกรับภาระหนี้สิน หรืออาจจะมีการติดตามทวงถามหนี้นะคะ หรือเพื่อนที่ทำ ธุรกรรมทางการเงินไปอาจจะแบบ เงียบหายไปทำให้ท่านเองนะคะ ต้องไปติดตามไปทวงถาม ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีในมุมของ สถานการณ์ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกสารสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงค่ะ วันที่สี่ พฤศจิกายน ดาวพุธนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุลเป็นภพอริกับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นใครที่มีอุปสรรคปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การกู้หนี้ยืมสิน การค้ำประกันทุกรูปแบบเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะดาวพุธโคจรไปอยู่ในมุมของความเป็นอุปสรรค อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้ค่ะ ในวันที่หก วันที่เจ็ด วันที่แปด พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้การเดินทาง การเข้าสังคม จะมีโอกาสมีโชคเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง การ ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ คนที่เขาเรียกว่าจะมามีอิทธิพลหรือมีส่วนช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของตัวการงานก็ดี การติดต่อเจรจาก็ดี หรือใครที่ทำธุรกิจนะคะ ค้าขายนะ ในช่วงระยะเวลาหก วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่แปด อันเนี้ยเรียกว่าดีเลยนะคะ นะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีก็ต้องขยันนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ วันที่ เก้า วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ อันเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะเป็นในแวดวงของเขาเรียกว่าการเดินทางกับกลุ่มคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นการไปเยี่ยมเยียนคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัด แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคความขัดแย้งนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัว ความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะนะ บางทีอาจจะมีประเด็นความขัดแย้ง ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน แต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ก็ไม่ใช่เรื่อง อะไรที่มัน รุนแรงมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง สำหรับใครที่มีเกณฑ์ของการเข้าไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องระมัดระวังกันนิดนึง อาจจะมีประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ในวันที่สิบวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ใครที่กำลังริเริ่มอยากจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรียกว่าก็มีเกณฑ์นะในด้านดี บางท่านก็อาจที่จะ เปิดธุรกิจการค้าขาย อาจจะลองหาอะไรทำนะคะนะ หรือเป็นสิ่งใหม่ๆที่ท่านอยากที่จะริเริ่มหรือลงมือทำในช่วงเวลานี้ก็จะให้ลาภผลในด้านดี ตลอดจนเรียกว่าโชคลาภความสำเร็จก็มีเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะมี คนเข้ามาช่วยเหลือมาสนับสนุนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายน ในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เอ่อ เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะนะ หรือการเข้าสังคมเนี่ยนะ บางทีมันก็จะนำพาเรื่องของอุปสรรคปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ จาก เอ่อ การเข้าสังคมนี่แหละ จากคนที่เราไปมีความพัวพันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะมีเรื่องราวของประเด็น ถกเถียงกันหรือถ้าเป็นในมุมของการเดินทางเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ตรวจสอบยวดยานพาหนะ ตรวจสอบเส้นทาง หรือบางทีความหงุดหงิดก็อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางได้ อันนี้ก็ต้องแบบใจเย็นๆกันนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรนะคะ ดาวพฤหัสของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นมรณะนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็เดินหน้าเข้าสู่ในราศีมังกรอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยน่าจะมีเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ ซึ่งในคลิปของดาวพฤหัสสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ในวันที่นะคะ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ ในมุมของ อุปสรรคปัญหาความสัมพันธ์ในคู่ครองนิดนึง บางทีอาจจะมีประเด็นความไม่เข้าใจกัน แต่ในมุมที่ต้องแบบระมัดระวังนะคะ ก็คือในมุมของความเป็นหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญานะคะ อาจจะมีประเด็นข้อถกเถียงกันในมุมของตัวการงาน คือต่าง ต่างฝ่ายก็ต่างมีความคิดเห็นของตัวเองแหละ เวลามาคุยกันเนี่ย บางครั้งการโต้เถียงกันมันเป็นการโต้เถียงกันเพื่อหาจุดสรุปนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องแบบคอขาดบาดตาย แต่อาจจะมีประเด็นของความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทั้งในมุมของตัวหุ้นส่วนก็ดี คู่ค้าคู่สัญญาก็ดี หรือในมุมของ เอ่อ คนรักของท่านก็ได้ บางครั้งในช่วงเวลานี้ ท่านอาจจะทุ่มเทในมุมของตัวการงานซะมากกว่า เลยทำให้แบบละเลยในมุมของความสัมพันธ์ คู่ครองก็อาจจะเกิดความน้อยใจ ที่ท่านเองไม่ค่อยได้ใส่ใจ ก็ลองจัดสรรเวลาให้กับคนรักของท่านบ้างนะคะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์นะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกนะคะ ตอนนี้นะคะ อาทิตย์ก็เข้ามาเขาเรียกว่าอาทิตย์เล็งลัคนาหรือเล็งราศีก็อาจจะต้อง อืม ระมัดระวังนิดนึงนะคะนะ เพราะว่าดาวประจำเรียกว่าดาว เอ่อ ในตัวพระราหูก็ยังโคจรอยู่ในราศีพฤษภอยู่นะ ก็เรียกว่ามันไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะ เอ่อ ในมุมของการงานก็ดี ในมุมของหุ้นส่วนก็ดี ในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกาถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ในมุมของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาต้องระมัดระวังให้ดี ความหงุดหงิดความใจร้อนนะคะ หรือใครที่ทำงานกับผู้ใหญ่ก็เรียกว่า เอ่อ ต้องปรับตัวนะคะ ต้องปรับตัวนิดนึง เราถึงจะได้รับผลดี ไม่ได้เป็นผลเสียหรือมีผลกระทบในมุมของตัวการงานมากสักเท่าไหร่ ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ อ่ะ ต้องระมัดระวังนี้อีกหนึ่งช่วงก็คือนะคะ ใน เอ่อ ในเรื่องของการเดินทางก็ดี ในเรื่องของการเข้าสังคมก็ดี หรือมิตรสหายนะคะ คนใกล้ชิด คนสนิทกันนี่แหละ บางครั้งก็อาจจะมารบกวนหรือขอความช่วยเหลือ สิ่งไหนที่เราช่วยเหลือได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันมากเกินไปแล้วเดือดร้อนเราก็แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยง ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ดาวศุกร์นะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุล ได้ตำแหน่งเกษตร อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยเรียกว่า อืม จะทุเลาเบาบางลงไปนะ อ่า ท่านเองก็เรียกว่าความหนักใจปัญหาสิ่งที่แบกรับภาระต่างๆ ก็จะทุเลาเบาบางลงไปนะคะ แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะ ตามอิทธิพลของพระราหูที่ยังโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตา ก็ยังต้องเรียกว่ามีเรื่องให้คิดที่เกี่ยวข้องกับตัวการงานตลอดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พฤศจิกายน ในช่วงเวลานี้เนี่ยเรียกว่าในมุมของคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนมีที่มีอายุมากกว่าเจ้าชะตานะคะ เข้ามาพัวพัน แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือความสัมพันธ์นี้เราอาจจะไปเจอคนที่มีคู่มีเจ้าของ หรือมีเกณฑ์ที่จะเจอคนเจ้าชู้นะคะ เข้ามาพัวพัน อันเนี้ยบางคนก็ต้องเลือกพิจารณานะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนาะ เราก็ดูไปในเป็นในความเป็นทิศทางละกัน ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่าเกณฑ์ของการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับในมุมของตัวการงาน การเข้าสังคมนะคะต่างๆ จะนำพาโอกาสแล้วก็โชคทางด้านการงานที่เกิดขึ้น สำหรับท่านใดที่กำลังหางานทำแนะนำว่าให้ลองติดต่อนะคะ จากเพื่อน เอ่อ เพื่อนสนิท เพื่อนเก่าหรือคนที่เคยรู้จักนะคะกันมา หรือเป็นเพื่อนในที่ทำงานต่างๆ บางท่านก็อาจจะมีเพื่อนที่ทำงานหลากหลายนะคะ ถ้าเรากำลังหางานอยู่ก็ลองติดต่อกับคนเหล่านี้ค่ะ บางครั้งบางจังหวะอาจจะมีตำแหน่ง มี เอ่อ การเปิดรับสมัครงาน เราก็จะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนแล้วก็คนรู้จักนี่แหละค่ะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเรียกว่าในมุมของความรักก็จะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะ คนโสดที่เรียกว่าความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ มีการพูดคุยกันถูกใจถูกจริตกัน ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะนะ หรือบางคนที่ เอ่อ อาจจะคบมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ แฟนก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร ในช่วงนะคะ สองวันนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะถูกขอเป็นแฟนแบบ แบบอย่างเป็นทางการนะคะ อ่า หรือ อาจจะมีการสถาน เอ่อ เขาเรียกว่าสถานะการคบหาอาจจะชัดเจนขึ้น มีการพูดคุยกันเป็นกิจจลักษณะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนูนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์นะคะ อุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการเงินภาระหนี้สินต่างๆนะคะ ถึงเวลาก็จะมีเรียกว่าช่องทางหรือลู่ทาง เอ่อ ที่มันจะเคลียร์ไปได้นะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ เรียกว่าการที่เราจะได้ เอ่อ ทรัพย์สินหรือสิ่งที่เราจะได้มา มันก็เกิดจากการใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาความสามารถของตัวเรานี่แหละ แต่ว่าโดดเด่นคือในมุมของตัวหุ้นส่วนนะคะ ใครที่ต้องการ ที่จะมีหุ้นส่วนในช่วงเวลานี้เรียกว่าใช้ความรู้ใช้หลักของการเจรจานะคะเข้าไปให้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะในช่วงในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังนิดนึงมิตรสหายเพื่อนเก่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนนะคะในช่วงเวลานี้เรียกว่าโชคลาภความสำเร็จจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องราวของตัวลาภผลผลกำไรนะคะการเข้าสังคมในช่วงระยะเวลานี้จะนำพาโชคแล้วก็โอกาสมาให้กับท่าน หรืออย่างน้อยที่สุดก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของเรียกว่าลาภปากหรือได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจนะคะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภ ซึ่งบางครั้งก็อาจที่จะตรงกับดวงชะตาของบางท่านและบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่านจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ